บักกล่องบักแจงโอ้
ใส่แนวใส่ต้มไก่
ปึ๊บ
เห็นบ่
โอ้
ดาดมือเลย
ก้อยกุ้งก็มีครับ
เนี่ยพี่น้องเบิ่งไงนี่
อืม
ต้มไก่ไหมไก่บ้านไหม
อืมใกล้บ้าน ทางไปงาน
อำเภอกันทรารมย์
ถามแล้วหัน หมู่กันกับสุขใจเล่นมันฝาง
เนี่ย นั่น
เดี๋ยว
เป็นเลยเห็ดน้ำกัน
อีกสาขาหนึ่งออกครับ
อันนี้เขาลงเลี้ยวด้วยเมื่อกี้ไทยดีๆลงเลี้ยว
สั่งแกงเห็ดไปให้แม่บ่วะฮะ แกงเห็ดไข่นี่แม่
เมื่อกี้ถ่ายลงเลี้ยวเด้อ เอามา บังนี่ ถ่ายมาให้ใช้จางหน่อยดู
เอาออกเนี้ยนั่น ขาไก่
มา
เอาออกไว้ข้างนอกก่อนก็ได้
บอนี่ละเอาเลย
บ่กัดไม่บ่ตอนนี้ใหญ่บ่
หืม บอนี่ละมาเปิดขึ้นมาจังซี่เลย
เดี๋ยวเอากล้องเดี๋ยวเอากล้องอีกครับ มันจังแจม
บักเลี้ยงพี่เลี้ยงจังแก้มอ่ะ
ฮะ ที่เลี้ยงกันนี่เด้
โอ้เสียดายสะท้อนแสงเนาะฟังนี่เนาะ หรือใหญ่ไปทางฟังบนหันทางคนปะ แสงมันอยู่พี่
เอาที่หลังมาตั้งก็ได้
ลงเดียวกันมาเดียวลงยูทูบตั้งคุณ
อืม
โอ้ ตายตายไปสดบักข้อไหม
เสียความเสียงเลยอ่ะ จังเบอร์
จังครับไปสั่ง
มีแกงเห็ด
เนี่ย
อ๋อต้มไก่
อืมโอเค มันหายากอยู่เมนูแบบ
เดี๋ยวจังสี่เนาะ
เออมันเสียบพอแล้วพอแล้ว
คือร้อยเปอร์เซ็นต์เด้ผมว่า
บ่ให้เรานั่งหันเลยเฮานั่งทั้งพี่
บอยให้ว่างนี่ไหม แม่นเอาเขาไปว่าง มันมีหมองว่างเขาเอา
เขามาว่างนี้ เออ เอาแค่นี้มานี่ มา
เดี๋ยวเนาะ
อ่าเปิดมานี่ยังสีเลย
โอ้สมาดังแห้งใส่ดนใส่บ่ใส่เสียงเนาะเอาดนตรีด้วยนี่
อ่า หนึ่งสอง
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง เอางามๆเนี้ย
เอาคือบอกเคียงเหลียงแม่มันจังชัดเคียงเหลียงมันงามกว่า เดี๋ยวยังปรับไหม หนึ่ง
เดี๋ยว
เสียหน้ากล้องกัน
เอางามๆเนี้ย
ฮะ
สามสองหนึ่ง
ออกจากอุบล สิไป กันทารม ใส่มือ โอ้ เขาไหมคือสีแหล่ดีแต่ว่าเขาไหม เขาเจ้าหนึ่งใส่หยังวะ อืม อู้กินแต่เสียบให้ อู้
อืม
เหี่ยวหน่อยมันยัง อ๋อไข่มดแดง
พอ
กินแล้ว
เทละซ่อน ไว้แล้วบ่
คุณ
เอานี่
จักกันได้
จะกันใดเป็นอันใดติ
เดี๋ยวพอเห็นด้วยกัน อืม อืม อืม
พระเอกต้มไก่ หัวไอ้วันไฟใหม่ท้อง
เหลือให้กับร่องมึงแล้ว
เว้ยเผ็ดกระดอเนาะ
ว่าพี่น้องหันไปได้ไม่เดียวให้เพิ่นไปเมืองนี่
คุณ
ไปรีวิวกินบักคอมันส่วนบักคอประมาณ
อืม
ส่วนหนึ่งส่วนละสิบเม็ดนะ
สี่หาคำพุ่นเนี่ย
แล้วบักเพชรเพชรบัดเนี่ย ต้องว่างๆไหม
อือ
มาสร้างกินได้เตี้ย
อืม
สิแตกแค่
สู้บ่ไหวดอก
ลงเลยก็ได้ได้บอดช่องไงอ่ะ เบื้องหลังหันนี่ ลงเลยก็ได้เนาะ บ่ต้องตัดคลิปสั้นได้หรอก
เอียง
บ่เบื้องหลังมาหันไหมช่องสาวหน่อยไหม
เบื้องหลังหยัง
นี่ไหม
บ่ได้ลองเพียงเดียว
บ่
อืม
อยากเลยได้อ
เอานี่น้ำเอียงวะน้ำหนึ่งไก่บ่
อืม
น้ำมันนี่เด้
อืม อืม น้ำหนึ่งไก่
ใส่เขาวะ นี่บ่
อืม
อืม
อ๋อ เขาเจ้าเฮ็ดแนวนี่ติโอ้ยเกิดมาบ่เคยพ้อว่ะ มีฮอดกระตาหมากไหม
ต้องดูตัว
ข้าวสีม่วง ข้าวใส่อัญชัน อืม แจ่ว
แสบต้องกินบักคอมันโอ้
อ๋อไข่มดแดง อุ้ยสวัสดีครับผม
อืม เยอะ
อืม
เนี่ยสุดยอดเลย
มา พักยังเกาะ
บ่รู้อ่ะ
กระกระกระโดน
ผักกระโดน
กระโดน
เราคือบ่ขมว่ะ
หืม
บ่บ่บ่แม่นบ่วะ
มันเป็นกระเดา
เอาอย่าลืมเข้ากลุ่มครับพี่น้องครับ ตอนนี้จองตั๋วให้ดำรงแล้ว
มันสิแซ่บดิ
พร้อมบินพร้อมบิน
ฉันบ่มีเคียง
ครับสิบห้าสิบหก มื้ออื่นบ่สิบห้า มื้ออื่นครับเริ่มมื้ออื่น สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สามวัน สามร้อยสี่สิบห้าบาท เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ครับ
กันขมขมผักกระเดา ผักกระโดนมันสิขม
ไม่สิฟาด
เออ กินตัดกับม่วนนี่เด้ แต่ก็กินตัดกับ โอ้รสจัดจัดจัดจ้านในย่านนี้ ป๊าดอันนี้นะ
อ๋อสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ ขออยากกินข้าวยาบาดก่อนก่อนที่เข้างาน